อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่พี่น้อง อยู่นั้นผักปลูกผักอยู่หดน้ำผักอีหยังทั้งหลายทั้งปวงอยู่ ร้านแลนเอาไปซะนี่มาให้ สิมารีวิว <laughs> รีวิวค่าสวนผักเลยพี่น้องอีหยังวะติ อันช่องน้องบอล บอลกินอยู่แบบง่ายๆเพิ่นฝากอีหยังมาให้ข่อยบุนี่พี่น้อง สิมาแกะสู่เบิง ขอบคุณน้องบอลนะคะ ขอบคุณที่มีน้ำใจหาแนวมาฝาก <laughs> ปกติข่อยนี่สิบ่มีคนคิดฮอดเด้บัดติ <laughs> อี ที่ใต้ห่มบักม่วงนี่ตรงห่มบักม่วงข้างหลัง อันนี้ผักบุ้งจีน โอ้ย อันนี้ต้นมะเขือพวง อยู่นานผัก เทิงบอกเทิงนี่มันสิได้บ่ล่ะสิแกะได้บ่ล่ะบัดทีนี้ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยน้ำก็จังมาบ่ไหล ยามแล้งมันฮ้อนแล้วคนละใช้น้ำหลายแหม น้ำไหลพอแยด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 นี่ได้นั่งค้ำค้างท่าเอาก็ยังวะ ซักผ้าก็โอ้ยกว่าสิแล้ว กะลาซักผ้านี่คราวเดียวแล้ว แต่ว่าตอนทาน้ำนี่ทาคักทาแน่พี่น้อง เออโอ้ยซูนกล้อง ซูนกล้องหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ อ้าว ข้อยก็จะมาปึกแต่บัดที่นี่ข้อยสิแกะจั่งใดบัดที่นี่มันออกทางใดไปทางใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องไปแกะก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เห็นแล้วนะคะ นี่คืออะไร โอ้ย ถือผัก ฝากเข้าหนึ่ง มันพอสิเป็นอิหยังย้อนดอกว่าติ ฝากอิหยังเนาะมาให้ข่อยบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเปลือกบักหอย เปลือกบักหอย เปลือกบักหอย เปลือกหอยนะคะ โอ้ย อุ้ยตาย อุ้ย อุ้ย เปลือกบักหอยพี่น้องอิหยังก่อนล่ะ ที่น้องเพิ่นกินถ่ายคลิปน่ะแม่พี่น้อง บักหอยน้ำบ่เฮ้อ เออบักหอยน้ำนี่เนาะแม่นบ่ น้องเพิ่นกินถ่ายคลิปแล้วเพิ่นก็ส่งเปลือกมาให้ข่อยนี่ อันนี้บักหอยอิหยังนี่ รู้สึกว่าน้องเพิ่นสิกินถ่ายคลิปอยู่นะ อืม อันนี้จำได้ว่าเป็นบักหอยน้ำมาละนี่นะ นี่หอยน้ำมือดำจังหน่อยนะเพราะว่าหยังปลูกผัก เอาขี้ดินมาปลูกผักบางหนึ่งหั่น มือก็เลยดำคูลูคีรียังวะขอบคุณน้องบอลนะคะ ขอบคุณน้องหลานหลายๆ ข้อยอยากได้บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง อืม สวยสวยมาก สิไปเฮ็ดประดับ สิไปเฮ็ดประดับอีหยังดีล่ะ อีหยังดีล่ะได้รับแล้วนะน้องบอลนะ ซื้อซ่องเพิ่นกับน้องบอลกินอยู่แบบง่ายๆล่ะพี่น้อง เพิ่นหาของทะเล หาของทะเลเฮ็ดอาหารเกี่ยวกับอาหารทะเลของทะเล พวกปลาหมึกอีหยังทั้งหลายจั่งซี้พวกบักหอยจั่งซี้นะเพิ่นมักเบิ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปหาหอยหาหยังอยู่นำทะเลจั่งซี้แหมโอ้ยค่า เปียกหอยค่า ตายแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดสิออกได้ล่ะหอยค่า น้ำมันเกาะ โอ้โหย <laughs> สวยมาก งามอีหลีงามอีหลอกระดอกกระเดียพู้นน่ะหนวดหักแล้วก็มี น้ำหักบ่แม่นหนวดน้ำบักหอยหัก ขอบคุณน้องบอลมากๆนะคะ โอ้ยมีหนยุงแมงมุม <laughs> ยุงแมงมุมอยู่ในตัวบักหอย <laughs> อิ๊วอันนี้อิหยังล่ะนี่ อ๋ออันนี้เปลือกหอยหยังบุนี่ เพิ่นก็อุตส่าห์มีน้ำใจพี่น้อง กรรไกรก็มียังสิคุ้มแกอยู่โอ้ยสมองไปนำโควิดเบิดแล้ว <laughs> สมองไปกับโควิดหมดแล้ว นี่บ่หอยหยังล่ะนี่ อันนี้หอยอะไร สวยดี มักพี่น้อง เวลาไปทะเลเขาก็มักไปเก็บเปลือกบักหอยนี่แหละ อันนี้ลายสวยมาก ลายสวย โอเคมีสอนอ่อนซ่อนมีสี ขอบคุณน้องบอลหลายๆเด้อผู้ใดอยากเบิ่งอัน อยากเบิ่งกับอันอยากเบิ่งที่เพิ่นหาหอยหาอีหยัง หาของทะลอกทะเล นี่แหละพี่น้องเปลือกหอยที่เพิ่นส่งมาให้ข่อยนี่ล่ะเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวเกี่ยวกับอาหารทะเล ลงทะเลหาเก็บหอยเก็บปู ก็เข้าไปเบิ่งน้องเพิ่นได้จ้าบอลกินอยู่แบบง่ายๆ เนี่ย ไปเลยเด้อบัดนี้ มารีวิวสู่เบิ่งซื่อรีวิวว่าน้องเพิ่นฝากอิหยังมาให้ เบิ่งสวนผักนำอยู่บ่ สิเบิ่งสวนผักก็สิถ่ายให้เบิ่งนำ เดี๋ยวให้เบิ่งนำหน่อยๆ อันนี้ก็ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งจีน อันนี้ต้นมะเขือพวงอยู่ทางข้างข้อยนี่ล่ะนี่ ต้นมะเขือพวง กำลังสิใหญ่ พู้นน่ะ ใบโหระพา โอ้ย ได้ฮอร์โมนพี่น้อง ได้ฮอร์โมนไข่เข้าไปเบิ่งแหน่เบิ่งใบ อย่างงามเลยพี่น้อง พู้น โอ้ย เบิ่งจังหนึ่งวานผักอีตู เบิ่งไปเบิ่งมาจังหนึ่งว่าแม่นต้นผักนางตู แม่นเบิดเด้นี่โหระพาเด้นี่โหระพาคักคัก นี่เบิ่งเอาโลด ว่าสิว่าข่อยตัว นี่ อย่างงามเลย พู้น นี่ก็แม่น โหระพา ยับมาทางนี้ อันนี้ไอ้อิหยังก่อนล่ะ กะหล่ำดาว อันนี้กะหล่ำดาวต้นใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ กะหล่ำดาวนะคะ มีอีกอยู่ได้หมู่หนึ่งโอ้ยมือสั่น อันนี้ก็กะหล่ำดาวพี่น้อง กะหล่ำดาวนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิเอิ้นกะหล่ำปมบ่ ข้อยก็บ่รู้คือกันพี่น้อง อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้พวงมีใหญ่ ที่แรกหนอนเจาะยอดเพิ่นขาดพี่น้องนี่ นี่ หนอนเจาะ บัดนี้เพิ่นละแตกออกมา ต้นหนึ่งมีสองยอดเลยยังวะ อันนี้ต้นหมากโท่งเท่ง บ่ถอนทิ้งดอกเอาไว้แต่เก็บกินหน่วย นี่ นี่ อันนั้นผักสลัดนี่ มีฮอดต้นเขายังวะ เนี่ย ต้นเขาบ่ถอนออกเลย ปล่อยไว้เลย อันนี้หม้องข้อยนั่ง <laughs> อันนั้นเปลือกบักหอยน้องฝากมา <laughs> อันพูนหมากแลดีตรงเนี้ย ผักข่อยเหี่ยวเบิดพี่น้องมันฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยฮ้อนอีพ่ออีแม่ฮ้อนกระดอกกระเดี้ย อันนี้ต้น อืม ต้นงา ใหญ่แล้ว พวมสิเป็นดอกนี่เห็นบ่ ดอกพวมออกนี่ต้นในบักงาได้นี่ พูนหมากแลดีดข่อยเหี่ยวแตบแสบอยู่หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาโลด เป็นหัวโอโปะอยู่พุ่นน่ะ หัวหมากแลดีดเฮ็ดโอโปะอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง นางเหี่ยว เพราะว่า ฝนก็บ่ตกมีแต่ลมซื่อๆอันนั้นเพาะอัน เพาะบักเขือเทศเชอรี่ สองอันน่ะ อันนี้บักพริก พริกช่อพวมแต่สิเกิด มีผักอันดังขมเกิดมานำบ่ดกถิ่มดอก หาเธอมันเกิดเป็นในเป็นต้นก็ให้ในเพิ่นคูลงนี่มันจั่งบ่ได้ไปหาเก็บกินไกล อันนี้เฮ็ดเอาดินเฮ็ดแปลงใหม่นี่ล่ะของงมเฮ็ดแปลงผักอยู่เบิ่งหนึ่งหั่น กำลังหดผักเฮ็ดแปลงผักอยู่ หลานเลยถือไปรษณีย์มีไปรษณีย์มาว่าซั่นว่า ไปไม่ไกลอย่ามาถ่วงคนเด้ พุ่นหน่อไม้ฝรั่งข่อยป่าพุ่นใหญ่แล้ว อันนี้คะน้าเคลแม่นบ่โอ้ยเว้าภาษาไทยยังบ่ถืกอยู่เว้าภาษาฝรั่งผักคะน้าต้นเคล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 เขียว <laughs> คะน้าเคลหรืออิหยังสักอย่างล่ะพี่น้องเออเดาเอาโลดก็เว้าบ่ถูก <laughs> เคลเขียวเขียวเคลเขียวไปแล้วข่อยทั่วทีบทั่วแดนหนีแม่ไก่อย่ามากระตากเด้ ไปบัดนี้หนีนี่จากดอกบัดนี้นี่ อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงไม่ฮีบปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด สิบเก้า ขอบคุณของฝากจากช่องบอลกินอยู่แบบง่ายๆพี่น้องเออรีวิวของฝากพาเบิงสวนผักนำอืมบัดนี้ก็สิเฮ็ดอิหยังต่อล่ะบัดนี้ข้อยก็สิไปเฮ็ดสวนผักข่อยต่อนี่ล่ะพี่น้องข้อยก็สิไปปลูกผักปลูกหญ้าข้อยก็สิไปรดน้ำผักข้อยเอาบักม่วงโลนต้นบักม่วงบางหนึ่งหั่นข่อยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งมันหน่วยมันโลนหน่วยมันโลนตกลงใส่หนานผักข่อยนี่ไปเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้หนีนี่จากดอก ไปก็เด้อไปโลดบ่คิดฮอดดอกรำคาญว่าติ <laughs> ไปก็ได้